ครับ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกาครับ 5 ทุ่ม 9 นาทีเศษๆ ผมจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเผาถ่านกับเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ไปดูอุณหภูมิกันนะครับ อุณหภูมิเนี่ยคือไฟติดแล้วนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 85 โอ้มันลดนิดนึง 85 นะครับเมื่อกี้นี่ 85 เห็นไหมครับ 568 419 จุดที่ 3 อยู่ที่ 74 นั่นคือฟืนด้านล่าง มีคำอธิบายนะครับ <laughs> มีคำอธิบาย แต่ว่าก่อนจะกลับมาคำอธิบายเนี่ย ซึ่งท่านอาจารย์กิติได้สอนผมทางโทรศัพท์นะครับ ชัดเจน เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างชัดเจนตามความเข้าใจของผมนะครับ แต่ตอนนี้กลับไปดูวิธีการเอาน้ำส้มควันไม้อย่างถูกต้องก่อนนะครับ โอเค เมื่อเรามั่นใจว่าเตาติดแล้วนะครับ ให้เราตักฟืนหรือถ่านออกมาดับข้างนอกเลยนะครับ ไอ้นี่ผมทำไปแล้ว ผมตักฟืนในนั้นนะครับที่แดงๆนั่นนะครับทำเหมือนถ่านบินโจตันเลย <laughs> คือดึงออกมาปุ๊บผมก็มาดับ แต่ว่ากองนี้ผมดับด้วยน้ำนะครับ อีกกองหนึ่งผมดับด้วยขี้เถ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตรวจเช็คให้ดูนะครับว่าการดับด้วยน้ำกับดับด้วยขี้เถ้าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตักออกมาเกลี้ยงเลยนะครับ ในขณะที่ตักออกมาแล้วเนี่ย กระบวนการภายในถังก็ยังเผาไหม้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดู เห็นไหมครับ เห็นแดงๆข้างในไหมครับ ตรงเพดานเห็นแดงๆไหมครับ นั่นแหละครับ แสดงว่ากระบวนการติดไฟมันติดแล้วตรงนั้นนะครับ พอตักออกแล้วต่อไปเราก็จะปิดหน้าต่างใหญ่นะครับ จากนั้นก็เหลือไว้เฉพาะช่องหลีลมเท่านั้น แล้วก็รันเก็บไปเรื่อยๆ จนถึง120 องศา ท่านสอนว่า 150 แต่ผมจะอัพอุณหภูมิผมเลยเก็บแค่ 120 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดไว้นิดนึง ผมจะไปปิดหน้าเตาแล้วจะมาอธิบายว่าทำไมอุณหภูมิจุด 3 ถึงต่ำนะครับ โอเคครับ ผมปิดช่องใส่ฟืนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ 1 ชั่วโมงตามคำแนะนำของท่านอาจารย์กิตินะครับ ก็คือว่าเปิดช่องหลีไว้เต็มเลย 1 ชั่วโมงนับจากนี้ไปเราค่อยหลีช่องหลีลงนะครับ อันนี้กลับไปดูว่าทำไมอุณหภูมิจุดที่จุดเอาถ่านของเราจึงต่ำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟในกระบวนการเผาเนี่ยติดแล้วนะครับ ก็คืออุณหภูมิบนเตาเนี่ย580 414 445 ไม่ลดลง แสดงว่ามันติดแล้วข้างในนะครับ กระบวนการก็จะรันไปเรื่อย แต่สังเกตไหมว่าอุณหภูมิที่จุดใต้เตาเหนือขึ้นมา 15 เซนติเมตรหรือจุดเอาถ่านของเรานั้นนะแค่ 71 72 นะครับ ที่เป็นอย่างนี้ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ผมเรียงฟืนแบบแนวนอนครับ โอ้โห ผมโง่อยู่นานเลยครับ ท่านที่ดูคลิปนี้โปรดตาสว่างเหมือนผมเนี่ยนะครับ <laughs> จริงๆตอนผมแปล เอกสารของอิวาซากินะครับ ผมก็เห็นตัวอย่างเป็นภาพวางนอนก็ได้ วางตั้งก็ได้ แต่ไม่คิดเลยว่าการวางตั้งนั้นน่ะ มันจะมีความหมายมากทำไมครับ เพราะว่าถ้าเราวางนอนเห็นไหมครับ อุณหภูมิข้างบนจะ 400 500 ละ แต่ข้างล่างยังแบบว่าอาจารย์กิติท่านบอกว่ากบเขียดยังนอนเล่นอยู่เลยนะครับ 35 36 องศา โอ้โห คืออากาศลมร้อนมันไม่ได้วิ่งมาลงตรงข้างล่างเลยครับนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเข้าใจผิดก็คือว่า อย่าไปเว้นช่องอะไรต่างๆ ไว้ฟืนในถังเนี่ยให้อัดให้แน่นที่สุด เต็มที่เลยนะครับ ให้แน่นที่สุดเลย นะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคคราวนี้ ท่านบอกว่าถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยไม่มีที่ไหนญี่ปุ่นเขาวางตั้งหมดทำไมวางตั้งดี เพราะว่าในฟืนท่อนเดียวกันนะครับ ถ้าข้างบนร้อนเนี่ยมันจะนำความร้อนลงไปสู่ข้างล่างเอง ไม่ต้องอาศัยอบลมควันเท่านั้นนะครับ คือโอ้โหผมละ นี่แหละครับ <laughs> ไม่รู้จริงๆ นี่ถ้าท่านไม่บอกเนี่ยผมคงเผาไปอีกหลายเตานะครับเนี่ย โอ้โห สรุปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ต้องตัดชิ้นฟืน ตัดชิ้นฟืน ให้มันพอเหมาะในเตาแล้วก็วางตั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ วางตั้งเท่านั้น โอเคนะครับ แล้วก็สำคัญที่ท่านเน้นมากๆเลยคือการเก็บน้ำส้มควันไม้นั้นเนี่ย จะต้อง เอาการเผาไหม้ข้างหน้านะออกซะ โดยเฉพาะฟืนชนิดอื่นๆนะครับเนี่ยผมเผาถ่านไม้ไผ่เนี่ยผมพยายามใช้ไม้ไผ่เผาในห้องเผาเพราะว่าตอนเก็บเผื่อมันเล็ดลอดเข้ามา มันจะได้น้ำส้มควันไม้มาจากไม้ไผ่บริสุทธิ์นะครับ การเผาหน้าเตาไปด้วย เก็บน้ำส้มไปด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะได้ปะปนปนมาเท่านั้นแหละนะครับโอเค แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ลองดู ลองดูก่อนอย่างที่ครูบาอาจารย์เขาบอกอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้ทองทำก่อน โอเค คลิปนี้ยาวหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าสำหรับคนดูแน่นอน สวัสดีครับ